Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับทางช่อง MONO29 แบบนี้นะครับทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันอยู่แล้วแต่ก่อนที่ไปแข่งเกมผมอยากจะถามเรื่องของคุณเล่นอะไรนะพ่อมากเหรอ
เป็นนางนาคสะใภ้พระโขนงครับ
นางนาคสะใภ้พระโขนง
ใช่ ใช่ครับ
2023
ผมก็เล่นเป็นพี่มากครับผม
คุณเล่นเป็นพี่มากไอ้บทนี้ยากไหม
ใช่ครับ โอ้โหยากมากเลยครับคือเป็นบทที่หนักมากๆผมจำได้เลยว่าฉากที่ผมถ่ายตอนคลอดลูกเนี่ยผมเหนื่อยมาก
ไม่ใช่ นางนาคคลอด
เมียเราในเรื่องคลอด
ชอบก็จีชอบก็จีชอบ เคลิ้มกันไป
โอ้กูเพลินเลย
เราไม่ได้คลอดเมียเราในเรื่องคลอดลูก
เปิดเลย
นึกว่า feel ผู้ชายแต่เหนื่อยมาก
แต่ท้องได้อะไรเงี้ย
แบบว่าลุ้นเขาใช่ครับ
ต้องลุ้น
ลุ้นเขา
ผมคือเราก็แบบเป็นกำลังใจให้เขา
คุณเล่นเรื่องนี้คุณไปไหว้อะไรหรือเปล่าคุณมีของลี้ลับเจอผีเปล่า
โอ้ยผมไม่เจอสิแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องลี้ลับเนี่ยโอ้โหต้องผู้หญิงคนนี้เลยครับ
ใช่
<laughs> คุณไปเจออะไรมาคุณเฟิร์น
ตอนแรกบอกว่าพร้อมครับผมพร้อมจะเล่าทุกเรื่อง
เล่าเลย เล่าเลย
เฮ้ยมันข้ามเบรกมาเลยเหรอ
เล่าไปเลย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ยนี่
กะปิยังไม่หมด
และนี่ก็คือ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เล่าเลยคนรออยู่
เรื่องลี้ลับเรื่องแรกครับผม
เรื่องลี้ลับนี่แค่
ใช่ครับ
รีบเล่าเหอะไอแดงตายแล้ว
คุณ <laughs> แดงได้แล้ว
ไอแดงตายแล้ว
อ่ะ เราเข้าเกมกันดีกว่าครับเกมนี้คุณต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าเป็นเรื่องไหนนะครับเพราะคะแนนเนี่ยนะครับมันห่างกันอยู่24-12
ครับ
ตรงเนี้ยตีตื้นได้ละพวกคุณสามารถแซงได้นี่คือหนังพันผสม สองเรื่องนี้มีตัวอย่างให้เล่นคุณจะได้เข้าใจว่ามันจะเป็นยังไงภาพมันจะขึ้นมาปุ๊บเป็น2ภาพยนตร์ที่เอามาผสมกันนี่คือหนังเรื่องอะไรบ้างต้องตอบให้ได้ทั้งสองเรื่องภาพมา
ลองของเล่นของ
กับหลวงพี่เท่ง
หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่งลองของ
ลุงเท่งของ
ไม่
ไอ้
ต้องตอบในเรื่อง
อ๋อไม่
นี่ไง
ได้
ไม่ต้องรวม
ไม่ต้องไปขมวดคำ
ร่างทรงร่างทรง
ร่างทรง
ร่างทรง
ตอบทั้งสองเรื่อง
หลวงพี่เท่ง
ไม่ใช่หลวงพี่เท่งกับร่างทรง
ไม่ต้องมารวม
หลวงพี่ของ
หลวงพี่ถอง ไม่ต้องผสมกัน
หลวงพี่เท่งร่างทรง
หลวงพี่เท่งร่างทรงถูกต้องนะมันจะเป็นเอาความเด่นของหนังแต่ละเรื่องมาผสมกันคู่แรกครับผมอยากให้คุณเฮรากับคุณก๊อตจิเจอกันครับเชิญ
สู้เขานะลูกสู้เขานะ
แล้วเป็นนางแบบนางงามทั้งคู่ด้วย
โอ้โห เอวเหมือนกันเลย
ก็จี โกนตรงสะดือยัง โอเคโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ได้ปลอดภัย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปลอดภัย
ไม่อันนี้เป็นดึงหน้าตามพ่อ
อ๋อเหรอ
ขึ้นมาเรื่อยๆพร้อมนะคุณทั้งสองถ้ารู้ปุ๊บกดเลยต้องตอบให้ถูกทั้งสองเรื่องนะ พร้อมภาพมา
อุ้ยใครวะ
เบลล่าเบลล่า
เฮ้ย
กดแล้วครับคุณก๊อตจิกดไปแล้ว
ยังไม่ได้กดเลยค่ะ
กดแล้วไฟขึ้นเนี่ย
กดแล้ว2เรื่องครับเรื่องอะไรบ้างครับ
สี่แพร่ง บุพเพสันนิวาส ในโรงหนัง
สี่แพร่ง
เวอร์ชันโรงหนังเหรอ
เวอร์ชันโรงหนังด้วย
ก็มีพี่ปุ๊กกี้ไง
เขาตอบมาว่าสี่แพร่งกับบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันโรงหนังครับ ไม่ใช่ครับได้ครับเฮล่าจะตอบว่าอะไรครับ
พี่มากพระโขนงกับบุพเพสันนิวาสค่ะ
เวอร์ชันโรงหนังด้วย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ อยู่ดีตอบเสร็จแล้วหันมา
เป็นท่า
คือเวลาเขามั่นใจเขาจะต้องมีเล่นผมไง
ตอบมั่นใจทำไมมั่นใจ
พี่มากพระโขนงกับบุพเพสันนิวาสกรรมการให้ป่ะครับ ไม่ยังไม่ใช่ครับ ผมจะอ่านคำใบ้ให้แล้วคุณกดพร้อม พี่หมื่นและแม่การะเกดอ้าวกดแล้ว ตอบว่าอะไรฮะ
บุพเพสันนิวาส2
กับ
พี่มาก ไม่ในโรงหนัง
ตอบแล้ว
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 ไอ้บุพเพสองอยู่ในโรงหนัง
มันใช่ชื่อนี้หรือเปล่า
กรรมการให้ไหม
บุพเพสันนิวาส2กับ
พี่มากในโรงหนัง
พระโขนง
ให้โอเคได้คะแนนไปกลับที่ได้ครับ กลับที่ได้เลย
ในโรงหนังไปช่องอื่นไง
คู่ต่อไปครับคุณแจ็คคุณชาชาครับเชิญ
ได้เลยครับ
แจ็คหญิงไลน์มา
ว่า
ไปเที่ยวอีกแล้วเหรอเมื่อคืน
ไม่มี
พร้อมแล้วภาพมา
อุ้ย
กดแล้วครับคุณแจ็คกดแล้ว
จูออนกับอีเรียมซิ่ง
ไม่ใช่
จูออนกับอีเรียมซิ่งครับกรรมการ ไม่ใช่ครับ กดเลยฮะคุณชาชาคุณจะตอบว่าเรื่องอะไรครับ
จูออนกับบัวผันฟันยับ
จูออนกับบัวผันฟันยับใช่ไหมกรรมการ
อีเรียม
ไม่ใช่อีกครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำใบ้ให้เตรียมตัว แอนทองประสม คุณจะตอบว่าอะไร
บัวผันฟันยับกับThe Ring The Ring แบบ The Ring ก็ Big Ring อะ หยอก The Ring The Ring เป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ
ใช่ไหมกรรมการ
ไม่ใช่
อ้าวได้
เดี๋ยวระหว่างผมตอบ The Ring ไอ้นี่ยังจูอ่อนจูอ่อน ชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาอังกฤษชื่อหนัง
ชื่อภาษาไทยชื่ออะไร
The Ring คำสาปมรณะ
เอากลับที่เขาได้คะแนนไปแล้ว
The Ring ออกจากบ่อน้ำออกจากทีวี
ไม่แล้วระหว่างเขาตอบคุณทำอะไรอันเนี้ยคุณทำอะไร
อ้าว
แหวนไง
อยากได้ ก็ไม่โดนมาเป็นปีแล้วอ่ะ ก็ไม่โดนอ่ะก็โสดอ่ะก็อยากได้ก็ใครก็เข้ามาเกาหลี ต้องการใช่ไหมแบบนี้
คุณอยากได้อย่างงี้คุณเตคุณเตอคุณก้าวมา
ออกมาทำไม
เอาว่าอธิบายเรื่องอยากได้ อะไรเลยเท่านั้น
พร้อมนะถ้าคุณรู้ว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับคุณกดเลยนะครับไม่ใช่ง่ายๆพร้อมแล้วภาพมา
อะไรอ่ะ
กดแล้วครับ
กดทำไม
เตกดก่อน
ลัดดาแลนด์กับอันเนี้ยที่เขาไอ้นี่ไง
ในโรง
ที่มันลงไปจระเข้
เวลาเดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ลงในจระเข้
ที่ลง
โคตรไอ้เข้
เร็ว ลัดดาแลนด์กับเล็กพาสิทธิ์จระเข้อะ
ไม่ใช่
จระเข้อะ
เฮ้ย
อ๋อพี่เคนเหรอ
ไม่เคน
เฮ้ยเร็ว
จูออนกับ
เวลา
เก้า
มีจูออนด้วยตอนนี้มีจูออนอีก
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
ลัดดาแลนด์กับไอ้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ที่มันเขาเป็นฟัน
ชาละวัน
หมดเวลา
เล็กพาสิทธิ์ชาละวันกับเล็กพาสิทธิ์
อะไรของ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่อ่ะก้าวตอบมาสองเรื่อง
ลัดดาแลนด์กับอีเรียมซิ่ง
ลัดดาแลนด์กับอีเรียมซิ่งใช่ไหม
อะไร
มันมีจระเข้
ถูกต้อง
มันมีจระเข้ใช่ไหม
ไหนเรื่องไหนมีจระเข้
เรื่องนี้มีจระเข้
เรื่องไหนอีเรียมซิ่ง
ชาวสู้กับสัตว์ป่า
ไม่ใช่
เขามีงู
ไม่ขี่ควาย
นั่นแหละเออนั่นแหละ ไอ้แต่มีจระเข้
มันมีจระเข้มันมีพี่ดูมันมีจระเข้
แล้วเรานึกชื่อเรื่องไม่ออกรู้แต่เล็กพาสิทธิ์ที่ไม่เคยดูตอนเด็กเป็นจระเข้เคยดูป่ะเคยดูว่าจระเข้ตัวใหญ่ที่งับเฮลิคอปเตอร์
เล่นกับนิวมา
มา
เคยดูใช่ไหมเล็กพาสิทธิ์
ออกไปชีวิต
พร้อมแล้ว นี่คือสองเรื่องมาผสมกันนี่เรื่องอะไรครับมา กดแล้วครับเปิดกดก่อน
แฟนฉัน กับก็อดซิลล่า vs คิงคอง
เฮ้ย
เยี่ยมมากคิงคองอยู่ไหนไปชี้ก่อน
ก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง
อยู่ตรงไหนชี้ก่อน
คิงคองขวา
อ๋อคิงคองขวาไงก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง
อ่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตัว
ไอ้เนี่ย อีเนี่ย
แฟนฉันแฟนฉัน
แฟนฉันแฟนฉันใช่ไหม
คิงคอง
กรรมการให้เปล่า
ให้เหอะ
ได้คะแนน เอาล่ะเราเหลืออีก2ข้อให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดมาปะทะกัน
เตตะวัน
ไม่ ค่อยรู้จักหนัง
ชาชาเลือกใครมาคนแรกฝั่งนี้เขาจะได้เลือกฝั่งเขา
นิวยังไม่ได้ตอบเลย
นิวมานิวฝั่งนี้เลือกใครครับ
แจ็ค
แจ็คกับนิว
แจ็คมันเก่งอ่ะ
แจ็คกับนิว
แจ็คกับนิว
พร้อมนะครับภาพมา
อุ้ยรู้
นิวกดได้ก่อนครับ
ฮังเกอร์เกมกับคังคูไบครับ
ภาคอะไรครับภาคอะไรครับฮังเกอร์เกมภาคอะไรครับอันนี้มันชัดมากว่ามันอยู่ภาคอะไร
ตอบว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรเหรอ
แจงเมียแจ๊ส
เหมือนเลย
ไอ้สองคนไม่รู้จักเลย
อ้าวกรรมการคุณนิวตอบถูกไหม ถูกต้องได้คะแนนไป
เก่งมากมันจะตอบไม่ได้หรอก
คู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิมฝั่งนี้เลือกก่อนครับ
ได้ครับ
คุณเฟิร์นฝั่งนี้เลือกใครครับ
เก่งอ่ะ
มาแม่ก็จิ
ไม่อยากเล่นกับมันเนี่ย
เล็กคลาสสิก
ไปไกลๆไม่ว่าฉัน
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ภาพมากดได้เลยพร้อมแล้วภาพมา กดแล้วฮะ
เพิ่งไปดูมา
โอ้ยสารแน่
เธอกับฉันละเธอกับฉันกับฉัน แล้วก็ไบค์แมนสักกลินตุดหมึก
เฮ้ย เป๊ะเลยนะเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเปล่ากรรมการ
วันๆไม่มีงานทำเลยรู้แต่หนัง
ถูกต้องเป๊ะเลย เธอกับฉันกับฉันเลยอ่ะตีตื้นมาแล้วนะคะแนนพวกคุณทำได้ดีมากสำหรับเรื่องของหนังครับตอนแรกนำ24 12ตอนนี้เป็น28-20ครับโอ้โห ตามอยู่8คะแนนแต่เกมสุดท้ายนี่เกี่ยวกับเพลงผมก็เลยเลือกเพลงนี้มาให้ครับนะฮะแล้วคุณก็ต้องเล่นกันแบบเต็มที่เพราะว่าข้อละ5คะแนน E Melody
ต้องวิ่งไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ต้องวิ่งไม่ใช่เหรอ
ต้องวิ่งไม่ต้องแล้วเดี๋ยววิ่งมาแล้วร้องเพลงวิ่งแล้วร้องวิ่งแล้วร้องแล้วใครตอบได้
ตัวนี้
ฮะ
ไก่ย่างจิรพันธ์ทำไงอ่ะ
ไก่ย่างจิรพันธ์ไก่ย่างจิรพันธ์
ไก่ย่างจิรพันธ์ทำไง
ไก่ย่างจิรพันธ์แกตอบสิ
อ๋อไก่ย่างจิรพันธ์ต้องตอบสิ
เอา
ไก่ย่างก็บอกเพื่อนให้เพื่อนวิ่ง
ถ้าอย่างนั้นไก่ย่างจิรพันธ์สามารถตอบได้แล้วให้คนอื่นวิ่ง
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู E Melody สักครู่เดียว
เพื่อนเล่นไหมเล่นเพื่อน
ใช่เร็วมา
ไหนไงวะ
เก่งอ่ะ
อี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 อูอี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 อูอี
อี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 
ไม่ใช่เรื่องที่ขอกันได้เข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่เรื่องนี้